สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการกฎหมายน่ารู้นะคะ Law Around ค่ะวันนี้อยู่กับแนนค่ะพิมรดาทิติกรธนานุรักษ์นะคะเราเจอกันเป็นประจำทุกๆวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะคะทางช่อง Police ที วี สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะซึ่งต้องบอกว่าแหมเวลาที่เจอเจอกันนะคะก็เป็นช่วงเวลาดีๆแบบนี้ค่ะช่วงเย็นๆห้าโมงถึงห้าโมงครึ่งนะคะเชื่อเหลือเกินว่าหลายๆท่านนะคะอาจจะกำลังร่วมรับประทานอาหารเย็นกันอยู่ก็เป็นไปได้นะคะแล้วก็เปิดรายการดีๆแบบนี้ค่ะรับชมกันต้องบอกว่ารายการของเราเนี่ยจะนำข้อกฎหมายนะคะที่น่ารู้แล้วก็เรื่องของกฎหมายที่มันเกิดขึ้นเกี่ยวกับ สังคมในยุคปัจจุบันข่าวข่าวต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะตามข่าวที่เราได้ดูกันเป็นประจำทุกๆวันเนี่ยล้วนแล้วแต่มีข้อกฎหมายที่เกี่ยวขึ้นที่เกี่ยวข้องทั้งสิ้นนะคะซึ่งวันนี้ค่ะเราจะพูดคุยกันอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญทีเดียวนะคะแต่ก่อนอื่นค่ะฝากช่องทางการติดตามกับคุณผู้ชมเอาไว้หน่อยนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราค่ะได้หลากหลายช่องทางทีเดียวนะคะสามารถรับชมสดพร้อมกันผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท โพลิสทีวี ดอท ที วี ค่ะหรือว่าใครนะคะช่วงนี้รับชมผ่านหน้าจอทีวีค่ะ สามารถรับชมผ่านกล่องรับสัญญาณดาวเทียม พี เอส ไอ นะคะที่ช่อง สองร้อยสาม หรือบ้านไหนที่รับชมผ่านกล่อง จี เอ็ม เอ็ม แซด กดเข้าไปได้เลยค่ะที่ช่อง หนึ่งร้อยสี่สิบ นะคะหรือแม้แต่กระทั่งใครเองที่อาจจะดูผ่านหน้าจอมือถือนะคะก็สะดวกสบายมากๆเลยสำหรับ เอ เอส Play นะคะค้นหาไปได้ที่ช่อง Police ที วี นั่นเองค่ะคุณผู้ชมก็สามารถติดตามรายการดีๆแบบนี้ได้ส่วนอีกหนึ่งช่องทางการติดตามค่ะนั่นก็คือ YouTube Channel Police ที วี ยู ไซ Media นั่นเองนะคะรายการกฎหมายน่ารู้ของเราค่ะก็อยู่ใน playlist ในนั้นนะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะเข้าไปเลือกดูได้เลยแล้วก็มีหลากหลาย อี พี ให้กับคุณผู้ชมได้เลือกติดตามรับชมกันด้วยค่ะแต่อย่างที่บอกไปนะคะในวันนี้ค่ะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณช่วงปลายเดือนที่ผ่านมาคลัสเตอร์นี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคลัสเตอร์ยาดองเหล้านะคะที่จริงๆแล้วมีคนเข้าไปซื้อรับประทานแล้วก็เสียชีวิตกันหลายรายทีเดียวค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ต้องนอนรักษาตัวในโรงพยาบาล อีกหลายสิบรายเลยทีเดียวคุณผู้ชมหลายท่านอาจจะแบบว่าเอ๊ะทำไมมันเป็นเรื่องที่สำคัญเอ่อถึงขนาดที่จะต้องมานั่งพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องคลัสเตอร์นี้หรอจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้มันเอามาเป็นอุทาหรณ์ให้สำหรับใครหลายๆบ้านนะที่บางทีเนี่ยอาจจะมีการรับประทานเรื่องของไอ้ เหล้าดองหรือว่าเหล้าเถื่อนแบบนี้อยู่แล้วมันค่อนข้างที่จะอันตรายจริงๆนะคะ เพราะว่าเสียชีวิตกันเป็นรายวันเลยค่ะ แล้วก็ร้านที่เปิดเหล่านี้แหละคุณผู้ชมขามันจะต้องเปิดตามกฎหมายไหมมันจะมีกฎหมายอะไรมาใช้คุ้มครอง เหมือนที่แนนบอกไปว่าจริงๆแล้วเนี่ยรายการของเรามันมีประโยชน์มากๆนะคะ เพราะว่าเรื่องราวข่าวสารที่เกิดขึ้นต่างๆเนี่ยคุณผู้ชมค่ะล้วนแล้วแต่มีกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายหลักๆที่เรารู้จักกันกฎหมายแพ่งกฎหมายอาญา มันยังมีพระราชบัญญัติอื่นๆที่เกี่ยวข้องที่ขึ้นมาควบคุมเรื่องแบบนี้ อย่างเช่นเรื่องของสุราเองมันก็มีเรื่องของพระราชบัญญัติที่มาควบคุมเรื่องของสุราหรือว่าแอลกอฮอล์ รวมถึงเรื่องของภาษีต่างๆนะคะ ที่มีกรมสรรพสามิตที่เขาจะต้องเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่าเรื่องนี้ มีความสำคัญแล้วใกล้ตัวเรามากๆ ถ้าหากว่าไปซื้อแล้วมารับประทานนะคะ มาดื่มเข้าไป แล้วถึงขั้นเสียชีวิตใครบ้างที่จะต้องมารับผิดชอบ เดี๋ยวเราวันนี้เรามาไล่เรียงกันนะคะ ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นยังไง และใครที่จะต้องเป็นคนรับผิดชอบ คนที่ขายเหล้าเถื่อนต้องรับผิดชอบอะไรนะคะ คนที่มาผสมเหล้ามาต้มเหล้ารับผิดชอบอะไร รวมถึงซุ้มยาดองต่างๆนะคะ ที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยเขาต้องรับผิดชอบตามกฎหมาย รับโทษตามกฎหมายหรือเปล่าในกรณีที่มีผู้เสียชีวิต และมีผู้บาดเจ็บเกิดขึ้นมานะคะ วันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากๆทีเดียวค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันในเรื่องนี้นะคะ คุณผู้ชม วันนี้นะคะ แนนอยู่กับพี่ตั้นค่ะ พันตำรวจเอกดอกเตอร์ธนเศรษฐ์พิรมเอี่ยมนะคะ รองผู้บังคับการสำนักการศึกษาและประกันคุณภาพกองบัญชาการศึกษา พี่ตั้นมานั่งอยู่ในรายการกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะพี่ตั้นค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โห ต้องบอกเลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ วันนี้เรื่องของคลัสเตอร์ยาดอง มันเป็นคลัสเตอร์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงปลายเดือนที่ผ่าน เอ่อ ปลายเดือนที่แล้วนะคะ แล้วต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยเป็นอีกเรื่องนึงที่น่าสนใจ แล้วก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์สำหรับใครหลายๆคนนะคะ ที่กำลังดูรายการของเราอยู่ณขณะนี้ แต่ก่อนอื่นนะต้องถามพี่ตั้นก่อนเลยว่า
ครับ
เอ่อ เรื่องที่มันเกิดขึ้นน่ะมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของยาดองยาดองเหล้า
ครับ
ทีนี้ไอ้คำว่าสุราหรือว่าเหล้าแล้วก็ไอ้ยาดองเหล้าเนี่ยมันต่างกันไหมคะ
อืม
มัน มันมีความหมายเหมือนกันหรือมันต่างกันยังไงคะ
จริงๆเนี่ยเรื่องนี้ถ้าเราจะตามกระแสข่าวนะ
ค่ะ
เปรียบเทียบกับยูเครนรบกับรัสเซียเลยนะ เป็นโศกนาฏกรรม
<chuckles>
ระเบิดรัสเซียลงไปลูกหนึ่งยังตายไม่ถึงหกศพเลยนะ เคสนี้ตายไปหกศพ
ค่ะ แล้วรายวันด้วยนะคะเนี่ย
แล้วก็บาดเจ็บรักษาตัวอีกสี่สิบเอ็ดคน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เพราะถือว่าเป็นเป็นโศกนาฏกรรมอย่างหนึ่งนะครับ
อืม
งั้นเรามาคุยกันก่อนว่าเรื่องนี้มันเกิดจากสุราจริงไหม
ค่ะ
คำว่าสุราเนี่ยตามพรบสุรานะครับกำหนดไว้ว่าหมายถึงว่าเออสารหรือหรือเครื่องดื่มเนี่ยที่มีสิ่งเจือปนของแอลกอฮอล์สามารถดื่มได้
อืม
ทีนี้เรามามองเคสนี้มันจริงๆมันดื่มได้ไหม
อา
เออมันมันเกิดจากแอลกอฮอล์ซึ่งแอลกอฮอล์มันมีสองประเภทใช่ไหมอ่ามีเอทิลแอลกอฮอล์กับเมทิลแอลกอฮอล์มีสองประเภท
ค่ะ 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 ค่ะ
ไอเมทิลเนี่ยมันมันมันดื่มไม่ได้
อา
แต่เคสนี้มันเกิดจากเมทิลไง
ค่ะ
แล้ววันเมทิลเนี่ยจริงคือ เขาเรียกว่าวัตถุอันตราย
อืม
ห้ามมาผสมดื่มอะไรห้ามห้ามเสพเข้าสู่ร่างกาย
ค่ะ
มันจะเป็นอันตรายอย่างมาก เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็สำคัญ เพราะฉะนั้นเราต้องมาดูกันก่อนว่า มันเป็นไอสุราจริงเปล่า
อืมแล้วลักษณะเคสแบบนี้เนี่ย
ครับ
สรุปแล้วเนี่ย มันใช่เหล้าไหมคะ?
ถ้าความรู้สึกพี่นะ ไม่ใช่เหล้า แต่เผอิญในผลการตรวจเนี่ย
อืม
มันมีเอทิลปนอยู่ด้วย
ค่ะ อา
อ่ามันมีตัวเอทิลว่าเอทิลเนี่ยมันดื่มได้ ก็คือแอลกอฮอล์ทั่วไปสุราที่เราดื่มกันนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
นั่นนะมีเอทิลปน แล้วก็มีเมทิลปนอยู่ด้วย และไอตัวเมทิลเนี่ยคือตัวเตรียมทำให้เกิดโศกนาฏกรรม
อืม อืมคือต้องบอกว่าจริง
ครับ
ๆ แล้วแอลกอฮอล์ที่นำมาผสมในไอ้ยาดองเหล้ามรณะเนี่ย ที่เป็นคลัสเตอร์
ครับ
ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยคุณผู้ชมคะ จริง ๆ แล้วมันดื่มไม่ได้นะ ก็คือตัวเมทานอลหรือว่าเมทิลแอลกอฮอล์ ซึ่งจริง ๆ แล้วพวกนี้มันใช้ในอุตสาหกรรม
ใช่ครับ
นะคะ แล้วก็ถ้าเวลาเอามาดื่มเนี่ยคุณผู้ชมขา มันจะทำให้ เอ่อ ร่างกายเนี่ยข้างในเนี่ย คือมันเป็นพิษเลือดมันเป็นกรดนะคะ
ครับ
ทีนี้พอเลือดมันเป็นกรดเนี่ย มันก็ไปทำลายอวัยวะภายใน ซึ่งต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นข่าวเศร้านะ แล้วก็เป็นโศกนาฏกรรมนะคะ ซึ่งมันไม่ได้มีใครอยากให้เกิดขึ้น ครอบครัวคนใกล้ชิดเนี่ย เขาต้องสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก
ครับใช่ครับ
บางคนเนี่ยคือเหมือนกับว่ามีการดื่มเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ
ครับ
ไอ้พวกซุ้มยาดองต่างๆเนี่ย แต่ทีนี้ประเด็นสำคัญมันอยู่ที่ว่าไอ้ตัวซุ้มต่างๆพวกนี้เนี่ยแหละค่ะ คือจริงๆแล้วที่ตั้งขายแบบเนี้ยมันเป็นการตั้งขายแบบชอบด้วยกฎหมายไหมคะ มันมีกฎหมายอะไรมาควบคุมไหมว่า เอ่อ ขายไม่ได้ หรือว่าใครขายแล้วมีความผิด
คือตามพรบเอ่อควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับมันก็มีอยู่แล้วว่าการที่จะเปิดร้านแอลกอฮอล์ขายขายได้เนี่ยคุณต้องมีใบอนุญาต
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นพวกเนี้ยถ้าเกิดเมื่อไหร่ต้นน้ำมันผิด
อา
มันจะผิดตลอดทางไง
ค่ะ
ไอสิ่งที่เอามาขาย
ค่ะ
มันก็คือสุราเถื่อน
ค่ะ
สุราเถื่อนจะไปขออนุญาตได้ไหมล่ะมันก็ไม่ได้จริงก็ล่ะเพราะฉะนั้นการที่จะขออนุญาตขายสุราเถื่อนมันก็เป็นไปไม่ได้ก็เลยเปิดขายเอ่อเอ่อร้านยาดองไปอย่างนั้นเนี่ยโดยที่ไม่มีใบอนุญาตและไอ้สิ่งที่ขายก็มันก็คือเป็นสารหรือเป็นสุราที่ไม่ควรจะขาย
อืม ค่ะ ค่ะ อืม แสดงว่าคุณผู้ชมคะ เดี๋ยวมาขยายกันนิดนึง คำว่าไอ้สุราเถื่อน คือสุราเถื่อนมันไม่สามารถที่ไปทำอะไรให้ถูกต้องได้อยู่แล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นคนขายจะต้องรู้อยู่แล้วว่าอันนี้เป็นการผลิตที่ไม่ถูกต้องถูกไหมคะพี่ตั้นขยายความนิดนึงว่าไอ้สุราเถื่อนนี่คือหมายถึงว่าส่วนผสมมันไม่ถูกต้องหรือว่าแหล่งผลิตมันไม่ถูกต้องหรือว่าอะไรยังไงคะ
ใช่ครับใช่ครับ คือสุราเถื่อนเนี่ยโดยทั่วไปถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเขาเรียกว่ากันกันเองชาวบ้านต้มกันเอง
ค่ะ อา อืม
อันนี้จริงๆพิษภัยน้อยกว่าปัจจุบันนะ
ค่ะ
เพราะมันมีการกันมีการหมักไง
อา
เออหมักเหล้าขาวเลยใช่ไหมหมักเหล้าขาวมาหมักไอ้
ค่ะ
ที่เราเคยกินกันนะ
อืม
นะครับ มันก็ก็อย่างเงี้ยมีการตรวจสอบ
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าเออเป็นสุราที่ชอบเนี่ยก็จะมีกรมสรรพสามิตเข้ามากรมสรรพสามิตก็จะมาดูว่าเฮ้ยคุณภาพของคุณเรียบร้อยดีไหมถูกต้องตามที่กฎหมายกำหนดไหมถึงจะอนุญาตให้ให้ทำผลิตสุราได้
อืม ค่ะ ค่ะ อา อืม
นะครับ ส่วนการที่จะไปขายคนที่จะเปิดร้านขายก็ต้องมาจากต้นทางคือผลผลิตจากการผลิตสุราเนี่ยชอบด้วยถึงจะมาเปิดได้
อืม
ถ้าเกิดว่าจะเอามาขายสิ่งที่ผิดกฎหมายมันก็เปิดไม่ได้อยู่แล้วครับ
ค่ะ อืม เพราะฉะนั้นหลัก ๆ ตอนนี้เรื่องนี้ที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ย มันมีกฎหมายไหน หรือว่ามีพระราชบัญญัติไหนเข้ามาควบคุม หรือว่าเอามาใช้เป็นการกำหนดโทษสำหรับคนที่กระทำความผิดไหมคะ?
ครับมีหลายตัวเลยนะครับพรบวัตถุออกฤทธิ์เอ้ยพรบเอ่อวัตถุมีพิษนะครับนะอันนี้ก็หนึ่งส่วนนะแล้วก็พรบสุรา
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
พรบสุรานี่ก็ชัดเจนอย่างเคสนี้เข้าเนื้อเนื้อเลย
ค่ะ
แต่เรื่องนี้ที่มันเป็นความผิดใหญ่โตถึงขั้นมีผู้เสียชีวิตเนี่ยอย่าลืมว่าพรบสุราพรบควบคุมแอลกอฮอล์พวกเนี้ยมันเป็นโทษที่มันน้อยแต่มันเป็นปลายทาง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
โดยที่พรบนี้ควบคุมโดยที่สุราเนี้ยต้องเป็นสุราที่ถูกต้องไง
อืม ค่ะ
ไม่ได้มีพิษ
ค่ะ
แต่เคสเนี้ยมันเป็นสุราที่มีพิษมันคือเอ่อวัตถุออกฤทธิ์ที่มันมีพิษต่อร่างกายอย่างรุนแรงทำให้เสียชีวิตจริงๆเอาพรบสุรากับพรบควบคุมแอลกอฮอล์มาจับเนี่ยมันเปรียบเทียบกับความผิดที่เกิดขึ้นไม่ได้เลยต้องเอาประมวลกฎหมายอาญามาจับ
อืม อืม อืม
ในเรื่องของการฆ่าคนตายโดยเจตนา
อืม จริง ๆ แล้วเนี่ย เรื่องนี้ที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ย คุณผู้ชมขา จริง ๆ เจ้าหน้าที่มีการแจ้งข้อกล่าวหานะคะ แจ้งข้อหาไว้เบื้องต้น ก็คือเรื่องของการผลิตและจำหน่ายสุราโดยไม่ได้รับอนุญาต แล้วก็เป็นการกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ตรงนี้เนี่ยพี่ตั้นคิดว่า ถ้าเป็นเรื่องของประมวลกฎหมายอาญาที่นำเรื่องของการ เอ่อ ฆ่าผู้อื่น
ครับ
ทำไมพนักงานสอบสวนถึงมีการแจ้งข้อหาว่าเป็นการกระทำโดยประมาทคะอย่างงี้
คือตามข่าวนะตามตามข่าวที่จับเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้จับข้อหาประมาทนะจับข้อหาฆ่าคนนะครับสองคนที่โดนจับนะที่หนีไปที่ที่อยุธยาจำได้ไหมนั่นนะครับเขาก็ตามจับนะก็สืบนครบาลเนี่ยตามจับข้อหาฆ่าคนโดยเจตนาและพยายามฆ่านะครับ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ แสดงว่าประมาทนี่เป็นในส่วนของเจ๊ปู คนที่ขายหรือเปล่าคะ
ใช
คน่ที่ส่งหรือเปล่าคะ?
ใช่ใช่คนที่คนที่ขายคนที่เปิดร้านเนี่ยถ้าเขาไม่รู้ว่าไอ้ยา
ค่ะ
ยาดองเนี่ยเหล้าที่ผสมเป็นยาดองเนี่ย
อืมค่ะ
เป็นเมทิลแอลกอฮอล์ถ้าเขาไม่รู้จริงๆนะในนี้เราพูดถึงไม่รู้จริงๆ
อืม อืม ค่ะ
ก็อาจจะดำเนินคดีข้อหาร่วมกันฆ่าไม่ได้
อืม
เพราะว่าเขาไม่รู้ไงแต่ถ้าเขารู้แล้วเขายังขายอันนี้อาจจะโดนร่วมกันได้
อา โอ้โฮ แต่เห็นบอกว่าขายมาตั้งแต่สมัยพ่อมายาวนานหลายสิบปี คือลักษณะแบบเนี้ยมันด้วยความที่แบบว่าอยู่มานาน การที่ว่า เอ่อ แอลกอฮอล์ หรือว่าอะไรที่เป็น เป็นเหล้าขาวเนี่ย เวลาจะเอามาผสมกับตัวสมุนไพรเนี่ย กลิ่นเนี่ยพี่ตั้น พี่ตั้นคิดว่าเขาจะไม่รู้จริงเหรอคะว่า ตัวนี้มันไม่ใช่กลิ่นที่มันเกิดขึ้นจาก จาก เอ่อ สมัยก่อนที่พ่อเคยทำมาหรือว่า
ด้วยด้วยความเชี่ยวชาญของคนที่ขายมานานขนาดนี้โดยทั่วไปก็ต้องชิมบ้างจริงป่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เออผมว่ารู้แต่ถามว่าจะสนใจไหม
อืม
นี่อีกเรื่องหนึ่งไง
ค่ะ
ถ้าเขาสนใจเขาละเอียดเขาก็ไม่โดนจับอ่ะดิ
ค่ะ
จริงป่ะเพราะนั้นเรื่องมันเกิดขึ้นเพราะเขาไม่ได้สนใจไงถ้าเกิดเขารู้แล้วเขาไม่สนใจปล่อยปละละเลยนั่นก็คือประมาท
อืม อืม
เออเจ๊ปูก็โดนประหารประมาทไปส่วนผู้ผลิตเนี่ยก็ผลิตมาสามสิบปีนะ
ค่ะ
เออเขาก็บอกเขาให้การเนี่ยเขาประกอบอาชีพนี้มาสามสิบกว่าปีแล้ว
ใช่
เออแล้วก็ขายไปทั่วประเทศเลยเนี่ย
ค่ะ
ทางทางกระทรวงสาธารณสุขถึงได้สั่งระงับการกินการดื่มไอ้ไอ้เนี่ยไอ้ยายาดองทั้งหมดเลยตอนนี้
ค่ะ
กระทบกันไปหมดเลยนะครับเพราะว่าไม่รู้จะมาจากแหล่งนี้หรือเปล่าไงครับ
ใช่ นั่นน่ะสิคะ แล้วก็คลัสเตอร์นี้คุณผู้ชมต้องบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันประมาณ สิบแปด ซุ้ม แต่ว่าที่เราเจอผู้ที่ได้รับผลกระทบจริง ๆ ตอนนี้เพียงแค่ ห้า ซุ้มเองนะคะ
ครับ
ห้า ซุ้ม และที่เหลือเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามีผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องตรงนี้หรือเปล่านะ ค่อนข้างที่จะอันตรายมาก ๆ นะคะ
คือเท่าที่ทางนักวิชาการวิเคราะห์กันเนี่ยเขาก็คือเชื่อว่าส่งทั่วไปแหละเพราะสามสิบปีเยอะแต่เพียงแต่ว่าผู้ผลิตเนี่ยผสมที่จาง
อืม อืม
เอ่อผสมปริมาณที่จางและไม่มีผลกระทบต่อร่างกายที่เป็นรูปธรรมมาก
ค่ะ
แต่ครั้งนี้อาจจะเกิดความผิดพลาดไง
ค่ะ
ที่มันเลยเกิดเรื่องแดงขึ้นมานะครับ
ทีนี้ไอ้ซุ้มต่าง ๆ เนี่ยค่ะ ที่มาตั้งขายเนี่ยตาม เอ่อ ชุมชนแบบนี้เนี่ยนะคะ คือจริง ๆ แล้วเนี่ยถ้ามันเป็นเหล้าเถื่อน มันก็มาขายไม่ได้ แล้วหน่วยงานไหนที่ต้องเข้ามามีส่วนรับผิดชอบ หรือว่าเข้ามาดูแลในเรื่องนี้อะคะ
คือก็หนึ่งกรมสรรพกรมสรรพสามิตคือการที่เอาเหล้าจริงๆนี่พูดถึงเหล้าจริงเลยนะ
อา
โดยทั่วไปเหล้าเหล้ายาดองเนี่ย
ค่ะ
เขาจะเอาเหล้าขาวรู้จักเหล้าขาวใช่ไหม
อืม ค่ะ
อ่าเหล้าขาวเนี่ยมาผสมกับสมุนไพรต่างๆที่ต้องการและแต่จะไปผสมการผสมใหม่เนี่ยถือว่าเป็นการผลิตนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
เป็นการผลิตสุราประเภทหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยร้านที่เปิดทั่วไปเนี่ยโดยทั่วไปต้องขออนุญาตจากกรมสรรพสามิตให้เขามาตรวจสอบว่าเฮ้ยคุณผสมถูกต้องไหมถึงแม้ตัวเนื้อสุราซึ่งเป็นสุราถูกต้องที่เอามาผสมนะเป็นสุรามีสแตมป์ถูกต้องแต่พอคุณมาผสมเป็นยาดองเนี่ยเป็นเป็นสุราอีกประเภทหนึ่งขึ้นมาเพราะนั้นต้องขออนุญาตจากกรมสรรพสามิตครับ
ค่ะ อืม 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 อา คุณผู้ชมค่ะ อันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่ที่แนนเพิ่งจะทราบเหมือนกันนะ เพราะจริง ๆ แล้วเนี่ย เอ่อ ปกติทั่วไปที่เขาเที่ยวกันตามผับตามบาร์ อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะมีขายพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อันนี้ก็ต้องมีการขออนุญาตนะคะ
ครับ
แล้วทีนี้เนี่ยอย่างพวกไอ้ยาดองเหล้า หรือว่าเหล้า เขาเรียกเหล้าดองยาอันนี้เนี่ยมัน
ครับ
มันขายได้หรือเปล่า เพราะจริง ๆ อะ ถ้าเราไปเจอนะตลาดนัดเนี่ย โอ้โฮ เยอะมากคุณผู้ชมขาที่แบบมีขายเป็นโหลๆเนี่ย แล้วก็เขียนสรรพคุณไว้นะคะ
ครับ
ชื่อต่างๆ อะไรเนี่ยแบบเยอะมากโดไม่รู้ล้ม อะไรนะ เอ่อ
ช้างกระทืบโลง <chuckles>
ช้างกระทืบโลง อะไรแบบเนี้ยต่างๆนานาเนี่ย แล้วก็จริงๆเนี่ย เอ่อ คนทำงานไม่ว่าจะเป็นแบบ เอ่อ อาจจะทำงานแบบเป็น เอ่อ ใช้แรงงาน กรรมกร หรือว่าอะไรแบบนี้เนี่ยนะคะ เขาก็อาจจะใช้วิธีการเลือกดื่มไอ้ตัวยาดองแบบนี้นะคะ
ใช่ครับราคา ราคาถูกเมาเหมือนกัน
อา อา ทีนี้เนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะอันตรายแล้วมีผลต่อสุขภาพมาก เพราะฉะนั้นใครที่ดูรายการอยู่วันนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์และใครที่ครอบครัวนะคะชอบดื่มยาดองเหล้าตอนนี้ต้องงดนะคะ เพราะเราไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันกระจายไปที่ไหนบ้างอันตรายมากๆ อ่ะคุณผู้ชมค่ะยังมีอีกหลายคำถามนะที่เกี่ยวกับเรื่องนี้เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่พาคุณผู้ชมไปชมกฎหมายแปลกรอบโลกกันก่อนค่ะ
กฎหมายแปลกรอบโลก Law Around the World
ที่มาเลเซียมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการแต่งกายที่สะท้อนถึงค่านิยมและวัฒนธรรมของประเทศ ซึ่งส่วนใหญ่ได้รับอิทธิพลมาจากศาสนาอิสลามและประเพณีท้องถิ่น กฎหมายแปลกที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการห้ามใส่เสื้อผ้าลามกหรือไม่เหมาะสม มีรายละเอียดดังนี้ การแต่งกายที่ส่อไปทางลามกอนาจาร กฎหมายมาเลเซียห้ามไม่ให้ผู้คนใส่เสื้อผ้าที่ถูกมองว่าลามกหรือไม่เหมาะสมต่อสาธารณะ โดยเฉพาะพื้นที่สาธารณะ การแต่งตัวนั้นที่ถือว่าเปิดเผยจนเกินไปอาจจะถูกมองว่าไม่เคารพต่อวัฒนธรรมและศาสนานั้น และอาจซึ่งนำไปสู่การถูกปรับหรือถูกจำคุกได้
กฎหมายแปลกรอบโลก Law Around the World
คุณผู้ชมคะที่จบไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็เป็นช่วงกฎหมายแปลกรอบโลก ซึ่งใครก็ตามนะคะ ที่ชอบไปเที่ยวสถานที่ต่างๆเนี่ยติดตามรายการของเรานะช่วงกลางรายการแบบนี้ค่ะ เราจะมีพาคุณผู้ชมเนี่ยนะคะ ไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ ประเทศต่างๆนะคะ แล้วก็ไปดูว่าแต่ละประเทศเขามีวัฒนธรรม แล้วก็มีเรื่องของกฎหมายที่เกิดขึ้น ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ถือว่าเป็นกฎหมายแปลก เพราะว่าเอ่อบางที่เนี่ยเขากฎหมายไม่เหมือนบ้านเรา เพราะฉะนั้นใครที่ชอบเที่ยวต้องระมัดระวังให้ดีไปประเทศไหนต้องศึกษาเรื่องของข้อกฎหมายในประเทศนั้นๆนะคะ เพราะถ้าไปเนี่ยแม้แต่วัฒนธรรมการแต่งตัวถ้าหากว่าเราไป แล้วแต่งตัวแบบเป็นการผิดข้อระเบียบหรือผิดกฎหมายในประเทศเขา เราอาจจะโดนจับได้นะคะ เพราะฉะนั้นฝากช่วงกฎหมายแปลกรอบโลกไว้กับคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะ ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ เรามาติดตามกันต่อในเรื่องของคลัสเตอร์ตัวเหล้ายาดองนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าจริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากๆ แล้วก็สถานที่ขายเนี่ยมันใกล้กับแหล่งชุมชน
ครับ
เอ่อ พวกนี้เนี่ยถึงแม้ว่าถ้าหากบางร้านเขามีการขออนุญาตถูกต้อง แล้วการจำหน่ายเนี่ยมันมีระยะเวลาหรืออะไรที่เขาต้องห้ามไหมคะ ห้ามจำหน่ายไหมคะ
คือถ้าขายขายสุราโดยถูกต้องก็มีระยะเวลาจำหน่าย เช่น
อืม
จำหน่ายช่วง สิบเอ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสอง
ค่ะ
นะครับ แล้วก็บ่ายสองนี้หยุดจนถึง ห้าโมงเย็น
อา
ห้าโมงเย็นก็จำหน่ายได้อีกรอบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อา มันก็จะเหมือน เอ่อ ทั่ว ๆ ไปที่เราไปซื้อตามร้านสะดวกซื้อ หรือว่า
ใช่ครับ
เอ่อ ร้านที่มีขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ หรือว่าในห้างสรรพสินค้าต่างๆ
ใช่ครับ
เขาก็จะมีเวลากำหนดนะคะ รวมถึงสถานที่จำหน่ายด้วย ทีนี้คุณผู้ชมขา ในเรื่องนี้ที่มันเกิดขึ้นนอกจาก สอง คนที่เขาผสมตัวเหล้าขาวที่ใช้ตัวเมทานอลมาผสมเนี่ย เอ่อ กับคนที่มาต้มยาจำหน่ายแล้ว
ครับ
ตามซุ้มต่างๆที่รับจากเจ๊ปูมาอีกทีนึงเนี่ย อันนี้เขามีความผิดไหมคะพี่ตั้น
คือซุ้มเนี่ยก็ต้องดูว่าเขารู้ไหม
อืม
นะครับ ถ้ารู้ก็มีความผิด แต่ถ้าไม่รู้ก็สองคนนี้เป็นตัวหลักนะครับ
ค่ะ
เป็นตัวหลัก
อืม
แต่คนที่รับซื้อจากเจ๊ปูไปซุ้มต่างๆเนี่ย จะมีความผิดก็ในเรื่องของตัวของขายสุราโดยไม่รับอนุญาตอะไรพวกนี้
ค่ะ
จะเป็นเรื่องนั้นไป
ค่ะ ทีนี้เรื่องของการผลิตสุราแบบว่าชาวบ้านที่เขาผลิตกันเองแบบตาม เอ่อ ต่างจังหวัดที่เขา เขาเรียกว่าอะไรนะคะ เป็นแบบเหล้าผลไม้ มี เอ่อ กระแส้กระแช่เปล่าคะ
ครับ ครับ
อา ไอ้พวกนี้เนี่ยคือมันเป็นการผลิตที่เขาเรียกว่ามันเป็นเหล้าเถื่อนไหมอย่างเงี้ย
ก็เขาถือว่าเป็นเหล้าเถื่อนถ้าไม่ได้ขออนุญาต ก็คือผสมใหม่เหมือนกันไง
อืม อืม
ผสมใหม่จะถามว่าสิ่งที่เขาผสมนะ มันถูกต้องไหมมีเจือปนแบบนี้หรือเปล่าล่ะ ก็ต้องมีเจ้าที่มาตรวจสอบ
อืม
ถ้าการการทำธุรกิจหรือการขายอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่มีหน่วยงานราชการมาตรวจสอบนะ
ค่ะ
ก็ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงอยู่แล้วครับ
อืม แล้วอย่างแบบบางทีเนี่ย ข ที่เขาจะผลักดัน เอ่อ เรื่องของบางอย่างให้เป็นลักษณะของ ซอฟต์พาวเวอร์ หรืออะไรต่างๆแบบเนี้ย พี่ตั้นมองว่าอย่างไอ้กรณีพวก เอ่อ การดองเหล้าหรืออะไรต่างๆที่เหมือนอาจจะเป็นวัฒนธรรมวิถีชีวิตของชาวบ้านอะไรแบบเนี้ย
ครับ ทำได้ไม่มีปัญหาเพียงแต่ว่าต้องอยู่ในการควบคุมเนี่ย
อา
เช่น เช่นตัวยาหรือน้ำแอลกอฮอล์ที่จะเอามาผสมเนี่ย ต้องกำหนดไว้เลยว่าปริมาณเท่าไหร่เอามาจากอะไรบ้าง ตรวจสอบได้ อ่าเหล่านี้ผมว่าทำได้ไม่มีปัญหา
อืม จริงๆ
อยู่ในสายตาของเจ้าหน้าที่
จริงๆแล้วเนี่ย เอ่อ คนที่เป็นผู้นำชุมชน ผู้นำหมู่บ้านเนาะ น่าจะไปเรียนรู้วิธีการ เอ่อ ขออนุญาตต่างๆ แล้วก็ทำตรงนี้ให้ ให้มันถูกต้อง เพื่อที่ว่าการทำเนี่ยมันจะได้ไม่ต้องแบบมาแอบ หรือว่าเป็นการทำ หรือว่านำส่วนผสมมาใช้แบบผิดวิธี
ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
นะคะ ทีนี้เนี่ยไอ้ตัว เอ่อ เหล้าเถื่อนตรงเนี้ยค่ะ นอกจากไอ้ตัว พรบควบคุมแอลกอฮอล์เนี่ย แล้วก็สรรพสามิต แล้วยังมีเรื่องอื่นอีกไหมคะ?
คือถ้าเคสนี้เราเอาที่ที่พี่อธิบายเรื่องว่าต้องเอาประมวลกฎหมายอาญามาจับเนี่ย
ค่ะ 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 อืม
เพราะเนื่องจากผู้ที่ผลิตหรือขายสินค้าเนี่ย
อืม
รู้อยู่แล้วว่าเมทิลเนี่ยเป็นสารอันตราย
ค่ะ ค่ะ
ตัวเองบอกแล้วว่าเอ่อทำอาชีพนี้มาสามสิบปี
อืม
แล้วอ้างว่าใช้เอทานอล
อืม
ในการผลิตนะ แต่ปรากฏว่าจริงๆในการตรวจพบแล้วมันเป็นเมทานอล
ค่ะ อืม
ทีนี้ก็เป็นข้อต่อสู้กันระหว่างเจ๊ปูกับอาร์ตนี่แหละว่าใครจะชนะว่าเฮ้ยตกลงเมทานอลมันมาในช่วงใครกันแน่
อ
ตอนนี้ก็คือมีการปฏิเสธกันอยู่นะครับ
ื ม
แต่ว่าโดยทั่วไปแล้วผู้ผลิตเนี่ยก็คืออาร์ตเนี่ยน่าจะใกล้เคียงที่สุดที่จะเป็นผู้นำเมทานอลเข้ามาเป็นส่วนผสมในการผลิตสุรา
อืม ทีนี้ เอ่อ เรื่องของสถานที่ เมื่อตะกี้เรามีการคุยกันไปเรื่องของเวลา ทีนี้มันจะมีสถานที่บางสถานที่เนี่ย คือเขาห้ามจำหน่ายหรือว่าห้ามนำเข้ามา
ห้ามใช่ครับใช่ครับ
อย่างเช่น สถานที่ราชการต่าง
ใช่ใช่
ๆอย่างบางทีเนี่ยถ้ามีการนำเข้ามา หรือว่ามีการจัดเลี้ยงในบริเวณ อาจจะเป็นสนามกีฬาเอย หรือว่าอะไรแบบเนี้ยค่ะ เป็นการ เป็นงานเลี้ยง เป็นงานสังสรรค์ แล้วมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้ามา อย่างงี้นี่ผิดไหมคะ?
มันก็ผิดหมดนะครับ
อืม
โรงเรียนเนี่ยใช่ไหมวัดเงี้ยเดี๋ยวนี้เขาเขาไม่ให้จัดงานเลี้ยงกันเอ่อมีแอลกอฮอล์ในวัดแล้วนะนะครับเมื่อก่อนนี้อาจจะมีบ้างประเพณีก็ปฏิบัติกันมานานแต่ปัจจุบันไม่มีนะครับโรงเรียนวัดมหาลัยต่างๆนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ก็จะไม่มีแล้วครับ
อืม เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่จริง ๆ แล้วมันเกิดขึ้นมาเนี่ย มันเป็น เอ่อ โศกนาฏกรรมนะคะ ของหลาย ๆ ครอบครัวที่เกิดขึ้นนะคะ ผู้เสียชีวิตเนี่ยเสียชีวิตไปหลายราย รวมถึงผู้ที่ยังต้องรักษาตัวอยู่ใน เอ่อ โรงพยาบาลด้วย เพราะฉะนั้นตอนนี้ใครนะคะที่คนในครอบครัวเนี่ยชอบรับประทานยาดองเหล้าแบบนี้เนี่ยนะคะ จริง ๆ แล้วเนี่ยสรรพคุณมันก็อาจจะเป็นโทษกับร่างกายด้วยซ้ำ
ครับ
แล้วก็การผลิตเนี่ยก็อาจจะผลิตมาแบบไม่ถูกต้องนะคะ ก็ต้องระมัดระวังกันด้วย อะ สุดท้ายค่ะ อยากให้พี่ตั้นนะคะ ฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านเกี่ยวกับเรื่องนี้หน่อยค่ะ
ครับถ้าฝากก็คืออยากให้ร้านยาดองเหล้าไม่มีในประเทศไทยนะทำไงก็ได้ไม่ให้มี
ค่ะ
หรือถ้ามีอยู่ก็เราก็อย่าไปดื่มที่นั่นอย่าไปซื้อดื่มมันอันตรายมาก
อืม ค่ะ
เพราะเขาผสมกันเอง
ค่ะ
นะครับถ้าอยากจะดื่มพวกยาดองเหล้าอยู่จริงนะครับเราก็สามารถซื้อเหล้าเราเอาเองมาเหล้าที่ถูกต้องมีสลากมีเอ่ออากรถูกต้องเอามาผสมเองเอาสับโอ้เดี๋ยวนี้มีขายเยอะแยะนะครับจะเอาผสมอะไรอ่ะเอามาผสมเองที่บ้านแล้วก็ตามระยะเวลาที่เขากำหนดก็จะได้
อืม ค่ะ
ยาดองเหล้าประเภทที่เราต้องการได้ และไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายด้วย
อืม
แต่สุดท้ายก็อย่าลืมว่าดื่มมากยาดองเหล้าก็เมาเหมือนกัน ก็เกิดอันตรายต่อสังคมได้เหมือนกัน
อืม
ก็ระมัดระวังกันครับ
อืม อะ คุณผู้ชมค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ทำอะไรก็ระมัดระวังกันด้วย โดยเฉพาะเรื่องนี้นะคะ ใครที่อยู่ใกล้ๆซุ้มยาดอง หรือว่าร้านยาดองนะคะ ก็ต้องระมัดระวังกันด้วย หรือว่าสามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ได้นะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะอันตรายจริงๆค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ต้องขอขอบพระคุณนะคะ พี่ตั้นพันตำรวจเอกดอกเตอร์ธนเศรษฐ์พิรมเอี่ยมนะคะ รองผู้บังคับการสำนักการศึกษาและประกันคุณภาพ กองบัญชาการศึกษาที่มาร่วมพูดคุยในรายการกับเราในวันนี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะพี่ตั้นค่ะ จริงๆคุณผู้ชมค่ะ มันมีอีกหลายเรื่องนะที่จะขยายความในเรื่องเหล้าเถื่อนยาดองเหล้าเนี่ยนะคะ โอ้โห มันเยอะจริงๆค่ะ แต่ว่าเวลาของเราหมดแล้วนะคะ วันนี้แนนพร้อมพี่ตั้นแล้วก็ทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ ติดตามได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับต้องเรียนพี่น้องสื่อมวลชนครับวันนี้ผม ได้รับมอบหมายจากท่านพลเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผบตรและพลเอกกิตติรัตน์ พันเพชรรองผบตรด้านงานป้องกันปราบปราม ให้ผมมา ประชุมเพื่อที่จะมาช่วยกันดูแลนะครับกับดูแลแล้วก็มาดูความเรียบร้อยในเรื่องของ สำนวนการสอบสวนนะในในกรณีที่มีการลักลอบจำหน่ายนะสุรายาดองนะ ในพื้นที่ ในเขตนครบาลในพื้นที่ของ กองบังคับการนครบาลสอง สามและสี่นะซึ่งในส่วนนี้ในส่วนของนครบาลนะท่านผู้บัญชาการนครบาลท่านได้ตั้งคณะทำงานไว้ส่วนหนึ่งแล้วโดยมีท่านรองผู้บัญชาการนครบาลทั้งสองท่านคือท่านรองสมพลพึ่งทรัพย์กับท่านรองนพสินนะคุณสวัสดิ์เป็นเป็นประธานกับรองประธานวันนี้เราได้มีการมาพูดคุยหารือกันในการการกำหนดนะในเรื่องของการปฏิบัตินะแล้วก็มีการตรวจสอบว่าที่ผ่านมาทั้งหมดเรามีการดำเนินการอะไรไปแล้วบ้างก็พบว่านะมีการ มีผู้ที่ได้รับนะบาดเจ็บนะแล้วก็รวมทั้งผู้ที่เราถือว่าเป็นสิ่งที่เราเราเสียใจก็คือมีผู้เสียชีวิต นะมีทั้งหมดนะตั้งแต่ผู้ได้รับบาดเจ็บสามสิบหกรายแล้วก็มีผู้เสียชีวิตนะถึงเมื่อวานนี้จำนวนแปดรายนะ โดยแยกเป็นผู้ที่บาดเจ็บนะไม่สาหัสนะอยู่ประมาณหกรายนะครับและมีอีกหนึ่งรายที่ได้กลับบ้านไปแล้วโดยในพื้นที่ในส่วนของนครบาลเนี่ยก็มีมีได้ตรวจพบจากการที่จะมีการคัดแยกมีการซักถามและมีการสอบสวนแล้วเนี่ยพบว่ามีการไป ดื่มบริโภคนะ ยาดองเนี่ยจากสถาน ขายนะตามร้านต่างๆถึงยี่สิบเอ็ดร้านยี่สิบเอ็ดที่นะครับ ซึ่งทั้งหมดยี่สิบเอ็ดที่มีทั้งในส่วนที่เราได้ดำเนินการไปแล้วก็คือนะดำเนินการตามพรบสรรพสามิตนะและดำเนินการไปตามพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ นะประกอบกับท้ายประกาศของกระทรวงการคลังก็คือได้ดำเนินการเกี่ยวเรื่องของจำหน่ายสุราไม่รับอนุญาตส่วนนะส่วนผู้กระทำความผิดอื่นๆนะซึ่งขณะนี้มีตัวหลักสำคัญนะก็คือมีตัวละครสำคัญอยู่เราก็ได้ดำเนินการในเรื่องของการปล่อยยานะในเรื่องของการดำเนินการในเรื่องของ ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะหรือนะพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะรวมทั้งนะพรบอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะซึ่งซึ่งในส่วนของการดำเนินการต่างๆสำนวนการสอบสวนวันนี้เราได้ได้สอบถามแล้วว่าเป็นไป ด้วยความราบรื่นแล้วก็มีการดำเนินการไปได้สมบูรณ์นะถ้าถ้าถ้าเรียนตอนนี้ก็ถือว่าประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะมีการประชุมกันตลอดนะโดยท่านรองผู้บัญชาการและท่านผู้ว่าการในส่วนของนครบาลสามท่านจะเป็นเจ้าภาพหลัก จะเห็นได้ว่าในพื้นที่ที่เกิดเหตุส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่ชุมชนย่อยๆนะเป็นพื้นที่ที่ประชาชนนะยังยัง ยังคิดว่านะการดื่มสุรานะ ที่ไปไปซื้อได้ง่ายๆอาจจะเป็นการไปเป็นเครื่องชูกำลังหรือว่าไปช่วยที่จะไปกระตุ้นอะไรบางอย่างนะ ตรงนี้นะฮะเป็นเป็นสิ่งที่เราอยากจะฝากเตือนแล้วก็เป็นข้อห่วงใยว่านะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะเราไม่มั่นใจหรือว่าพบว่าอะไรยังไม่ถูกต้องนะท่านอย่าเพิ่งไปบริโภคนะในส่วนของแนวทางในการป้องกันตอนนี้ในส่วนของนครบาลก็มีการป้องกันโดยการใช้ชุดในส่วนของสายตรวจนะร่วมกับในส่วนของ สัมมาสามิตรสาธารณสุขนะและในส่วนของฝ่ายปกครองนะเพื่อที่จะช่วยกันแนะนำนะและในวันนี้ผมก็ได้เชิญในส่วนของท่านประธานกตลนะของพื้นที่นะเพื่อมาพูดคุยกันเพื่อให้คำแนะนำเพื่อที่จะไปช่วยไปถ่ายทอดในส่วนภาคประชาชนว่ามีสิ่งไหนบ้างนะที่ในส่วนของภาครัฐเรานะรัฐบาลมีความห่วงใยนะในส่วนของสำนักงานชาติมีความห่วงใยนะเพื่อแม่พี่น้องประชาชนนะ ไปบริโภคในส่วนของสุราที่เป็นสุราเถื่อนหรือเป็นบริโภคสุราที่บริโภคไปแล้วมันเป็นภัยกับร่างกาย ในเรื่องของสำนวนการสอบสวนนะรับทราบจากท่านรองผู้บัญชาการนครบาลว่านะตำรวจทำลายไว้ว่าทั้งหมดนะจะสามารถสรุปสำนวนการสอบสวนพร้อมส่งผู้ต้องหาได้ภายในไม่เกินต้นเดือนพฤศจิกายนครับ